สวัสดีครับ วันนี้ Gift Angel on ที วี จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมกันครับ หากว่าใครที่เดินทางผ่านเส้นทางระหว่างถนนทหาร และถนนศรีสุขบ่อยๆ เราก็มักจะมาเจอกับวงเวียนแห่งนี้ครับ ซึ่งคนอุดรเรียกกันว่า ห้าแยกกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมครับ หรืออนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมครับ ซึ่งอนุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่กลางเมืองอุดรธานีครับ วันนี้ Gift Angel on ที วี เลยขออาสาพาไปชมกันครับ พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาสังวาล ประสูติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ทรงดำรงตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สำเร็จราชการมณฑลฝ่ายเหนือ หรือเรียกว่ามณฑลอุดรในสมัยต่อมา ระหว่างรศหนึ่งร้อยสิบสอง ถึงรศหนึ่งร้อยสิบแปด ทรงเป็นผู้ริเริ่ม ทรงจัดวางระเบียบราชการปกครองบ้านเมือง และรับราชการในหน้าที่สำคัญสำคัญที่อำนวยประโยชน์แก่ราษฎร อนุสาวรีย์พระองค์ท่านนับว่าเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของชาวจังหวัดอุดรธานี ชาวจังหวัดอุดรธานีให้ความเคารพนับถือกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมมาก ทุกครั้งที่ชาวอุดรธานีจะไปรับราชการทำงานติดต่อธุรกิจต่างเมือง ต้องนำดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะบอกกล่าว ใครจะไปสอบแข่งขันเลื่อนขั้น สอบเข้ารับราชการต้องบนกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม แล้วแก้บนด้วยม้าดาบและวิ่งรอบพระอนุสาวรีย์ โดยอานิสงส์ของการสักการะกราบไหว้ก็คือทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ปราศจากอุปสรรคต่างๆในการทำงาน และประสบความสำเร็จในการเรียน หากว่าใครที่มีเวลาหรือว่าใครที่แวะผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นบ่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ แวะไปสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันได้ กับอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนั่นเองนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ Gift Angel on ที วี ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะ เราจะพาไปเที่ยวชมอะไรกันบ้าง อย่าลืมติดตามกันได้เลยกับ Gift Angel on ที วี นั่นเองครับ